ลงคลิปวิดีโอไปในช่อง YouTube แล้วอยากเปลี่ยนปก อยากเปลี่ยนชื่อวิดีโอ หรือว่าอยากเพิ่มลงใน playlist อยากเพิ่ม Tag แบบนี้นะคะ วันนี้อ้อมมีวิธีการทำแบบง่ายๆมาฝากค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการจับเงินแสนค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ เข้ามาที่นี่ค่ะแอป YouTube นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เลือกรูปโปรไฟล์มุมขวาด้านบนค่ะ กดเข้าไปนะคะ และเลือกช่องของคุณค่ะ เสร็จแล้วเรามาต้องมาอยู่ที่หน้าแรกตรงนี้นะคะ และเลือกจัดการวิดีโอตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการแก้ไขนะคะ สมมุติว่าอ้อมต้องการเลือกวิดีโอนี้ กดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปจุดสามจุดเรียงกันนะคะ กดเข้าไปค่ะ เราสามารถเพิ่มวิดีโอนี้ลงไปยัง playlist ที่เราต้องการได้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เราก็เลือก playlist ที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ เราเลือกเสร็จสิ้นค่ะ มุมซ้ายล่างค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วิดีโอนี้ก็จะลงไปใน playlist ที่เราเลือกไว้ค่ะ และเราไปเลือกถัดไปค่ะ เลือกลบนะ ถ้าเกิดวิดีโอไหนต้องการลบกดลบค่ะ และเขาจะ pop up เด้งขึ้นมา confirm ว่าเราต้องการลบจริงไหม ถ้าเกิดว่าต้องการลบเราก็กดลบค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ต้องการลบอาจจะกดผิดก็กดยกเลิกไปค่ะ ถัดไปนะคะ เลือกแก้ไขค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถแก้ไขชื่อวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะคะ ใส่ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวอักษรค่ะ และก็เพิ่มคำอธิบายตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เราก็พิมพ์คำอธิบายได้เลยนะคะ ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นข้อมูลการติดต่อของเราใส่ไปได้เลยค่ะ และถัดไปนะคะ เป็นการเผยแพร่ค่ะ ว่าเราต้องการเผยแพร่แบบสาธารณะ ไม่เป็นสาธารณะ หรือว่าส่วนตัวกดเลือกได้เลยนะคะ ถัดไปนั่นก็คือเพิ่ม playlist ตรงนี้ก็ได้นะคะ นอกจากเมื่อสักครู่นี้แล้ว เราสามารถเพิ่ม playlist ตรงนี้ได้อีกนะคะ และสุดท้ายค่ะ เราก็มาเลือกเพิ่ม Tag ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ และเราก็พิมพ์ Tag ที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เรากด return ตรงนี้ค่ะ และถ้าเกิดขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ นั่นคือเราเพิ่ม Tag เรียบร้อยแล้วนะคะ กดบันทึกมุมขวาบนด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปค่ะ เราก็มาดูตรงของการแชร์นะคะ การแชร์เราก็สามารถแชร์แบบคัดลอกลิงก์ส่งไปทาง Line Messenger หรือส่งไปทางเมลแบบนี้ได้นะคะ เลือกตามที่เราต้องการเลยค่ะ ถัดไปนะคะ นั่นคือการแก้ไขแบบขั้นสูงนะคะใน วาย ที Studio ค่ะ เราต้องมีแอป วาย ที Studio ก่อนนะคะ เสร็จแล้วกดเข้าไปเลยค่ะ เราเข้ามาตรงนี้นะคะ สามารถแก้ไขได้เหมือนกับที่เราแก้ไขเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มคำอธิบาย แก้ชื่อวิดีโอ หรือว่าตั้งค่าเผยแพร่นะคะ สาธารณะเป็นส่วนตัวก็เลือกตรงนี้นะคะ หรือเพิ่ม playlist เพิ่ม Tag ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่พิเศษตรงนี้คือเราสามารถแก้ไขปกวิดีโอนะคะ โดยที่เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ มุมซ้ายบนที่เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ กดเข้าไป เราก็เลือกสามารถเลือกรูปภาพที่เขาแคปมาให้เราแบบนี้ หรือว่าเราจะอัปโหลดรูปภาพเองนะคะ ก็เลือกตรงนี้เลยนะคะ เราก็เลือกกดไป แล้วก็ไปเพิ่มรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วเรากดเลือกตรงนี้ค่ะ และเราก็กดบันทึกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการแก้ไขวิดีโอของเราค่ะ นี่ก็เปลี่ยนรูปภาพหน้าปกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองนำไปทำดูนะคะ วิธีนี้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจหรือพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ